ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เสาร์วันที่ยี่สิบห้ามิถุนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าเตกกับเขาป่าหาเห็ดคือเก่าๆล่ะพี่น้อง เขาป่าบ้านน้องเมก มันสิพอสิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้พี่น้องกะ ให้เขาเบิ่งเขาส้มเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้เฮ็ดหยังในมื้อนี้พ่อเตยสิพาหมานเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ สิมีเฮ็ดออกบ่มื้อนี้พี่น้องเมื่อวานเกือบได้กระตาเป่าเมื่อ ก็ไข่แน่ได้พ่อมองละดอกสองดอกเมื่อวานนี่พี่น้อง พ่อละบ่เห็นละบ่
มาเฮ็ดก่อน เฮ็ดกอแดงพี่น้องเฮ็ดกอแดง
ค่ะ พาเขามาเล่มเฮ็ดกอเนาะพี่น้องเนาะ
สิไปงานเลี่ยมเงื้องานหมานกับบ่ฮู้พี่น้องมื้อนี่
ดอกเลย ดอกแหลกแหกมันพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานเฮ็ดกอแดง
ดอกงามๆ
สิไปงานเลี่ยมหรืองานหยังกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งนำกันไปยาวๆซะก่อน
ลุ้นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังออกแน่
ลุ้นนำกัน
สองดอกแดงๆงามๆสีเพิ่นโอ้ย
ดอกนี้ สอง แดงงามๆพี่น้องหมู่เพิ่นไปไส บัดหมู่เขาคือได้คักแท้พี่น้อง
มายามได้กระเทือละดอกสองดอกเนาะ
อ้าวมันสิมานไปเรื่อยละรุ่นแนวยาวพี่น้อง
แดงงามแห้ง อ้าวหมานหมานพี่น้อง ดอกแหลกแหกมัน เฮ็ดไข่ดงพี่น้องเฮ็ดไข่ดง สองดอกพี่น้องสองดอก มัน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 พี่น้อง ก่อหน้าเหียง
ก็น่ะเห็
เล่มนะพี่น้องเล่มไป
โอ้ล่ะเห็นงามๆ
ดอกงามๆเลย
หมู่ไปไสบาด บ่เห็นหมู่อยู่พี่น้องเดี๋ยวหาหมู่ก่อน
มามาพ่อเตยบานมาเก็บเฮ็ดกอบานนี่
ใช่ล่ะ
พี่พี่พี่ทั้งพี่
ใช่ล่ะ
ดอกบานงามๆเลยนี่
โอ้งามๆงามๆพี่น้องงามๆอ้าว งานเล่มหรืองานอันนี้ก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องเบิ่งไปรุ่นนำกันยาวๆเด้อพี่น้อง
เล่มไป สิพ่อสิมานบอมานี่พี่น้อง
รุ่นไปเรื่อยๆล่ะพ่อเตยนี่
มันมัน
มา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 พี่มามาพี่ครับ
ทางใดอีก มีอีกอยู่บ่
ตูมตูมบานตูม
ห่วย
ตูมตูม
โอ้งามงามเลยบาน
งามๆเลยพี่น้องงามๆ ตูมมันงามๆพี่น้อง
เฮ็ดโกเอาเล็มเบิ้ง บัดเทื่อใดเทื่อมานไปเรื่อยพี่น้อง
โอ้ งามๆโอ้นี่เลยตูมนึงครับ
ปูดดอกหนึ่งแดงเป็นครึ่ง โอ้
งาน
ย
งานเล่มมันถิดเล่มไปเรื่อยละพี่น้องหมานไปเรื่อยละคอยหาไป
พอใหญ่ๆนะนะคือเขาเบิ่งเด้เนาะ
มันสิพ่อดอกพี่น้อง
ไปเรื่อยๆพี่น้อง อุ้ยดอก
เอองามงาม
ขา ขาใหญ่ขายาวอ๋ออยู่ในป่าหกแห้ง
จูมนี่งามพี่น้องจูมนี่งามพี่น้องจูม
เฮ้ยขา
ขางามพี่น้องขางาม
ขายาวแห้ง
งามเด้อพี่น้อง
อืม มันมันได้ไปหาไปเรื่อยๆพี่น้องเลาะไปมันมันพี่น้อง
มานแล้วพี่น้องมานแล้ว
พอเตยผ้ามามันเด้อบานเฮ็ดผึ่งดำพี่น้อง
ดำ
มันมัน
มันมัน
เฮ็ดเขาไข่เด้เนี่ยเฒ่าเอ้ย
เอ๊ะเขาไข่ดงบานเนี่ย
เฮ็ดเขาไข่ดงเนาะ ออกน้ำกันพี่น้อง
เอ๊ะเขาไข่ดงเด้อพี่น้องปิ้งกีหอมหอมตำแจว
เฮ็ดเขาไข่ดงสองสามดอกนี่ก็สองดอกพี่น้อง
พี่พี่เท้ามาพี่ บูเลยล่ะพ่อเตยเลย
มันปลาหกแห้งพี่น้อง อ้าว
งามเด้อพี่น้องเขาไข่ดงกำลัง
เอาเอา ตาความ เขาไข่ดงกำลังงามงามพี่น้อง
โอ้เขาท่าเขาท่า นี่เขาไข่ดงกำลังหอมหอม
เฮ้ยสิว่าสิบ่มีเฮ็ดใส่กระตายังมีมาละเด้อพี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เรื่อยๆเด้อพี่น้องกำลังเลาะไปเรื่อยๆละ
ไปเรื่อยๆ เข้าป่าตลาดเฮ็ดละพี่น้องมื้อนี้
เล่มมึงปลาตลาดเฮ็ดเพิ่นก่อน
แถวใกล้ๆนี่ละซะก่อนพี่น้อง พี่น้องบ้าน
อ้าว
ได้เล่มไปสู่หม่องละเด้อบ้าน
เล่มไปเรื่อยละพี่น้องเฮ็ดกอ
ใกล้ๆกันนี่ละพี่น้องเฮ็ดกอก็ได้ออกใกล้ๆกัน
เอองามงามพี่น้องงาม
เป็นโมของเพิ่นทางออกห่างเนาะพ่อเตย
เออออกห่าง
เอามาละเด้อบานนี่พี่น้อง
มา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 
เทิงเฮ็ดกอเฮ็ดผึ่งดำเฮ็ดไข่ดงออกหมองเดียวกันพี่น้อง
ออกใกล้ๆกันเลยพี่น้อง
เฮ็ดผึ่งดำก็กำลังงามๆพี่น้อง
งาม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 
โอ
อ่าไปเรื่อยๆงานเล่มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
้ย มันออกมันเริ่มแล้วตัวนี้พี่น้อง
ลุ่นไปนำกันยาวๆมันเป็นเล่มหรือเป็นหยังกับบ่ฮู้
เอ้ยว่าแต่สิบ่มานเฮ็ดพอเตยแฮงวะ
ทางหลังทางหลัง
นั่น โอ้ยงามๆเลยบานนี้เฮ็ดผึ่งดำพี่น้อง
เฮ็ดเพิงดำเพชรเพิงดำพี่น้องเฮ็ดเพิงดำ
เห็นไปแหละเด้อบานนี้
ค่อยๆพี่น้องค่อยๆเล่มไปเรื่อยล่ะพ่อเต้ยตามสเต็ปเก่า
ว่าแต่สิบ่มีเฮ็ดใส่กระตามันสิมานเด้อมื้อนี้มีแต่เฮ็ดงามๆพี่น้องอ้าว
มีแต่เฮ็ดงามๆพี่น้อง
ไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเลาะไปน้ำปลาน้ำหยังไป กลมซองไปเรื่อยพี่น้อง ดอกพี่น้องมานี่
เฮ็ดดอกเฮ็ดขาวดินพี่น้องเฮ็ดดอกขาวดินเด้อพี่น้อง
กำลังงามๆใช้อีก ออกห่างกันขนาดพี่น้องต้นนั้นผัดเทา คนละขางโพน ในช่วงเฮ็ดงดเฮ็ดเล่มพี่น้อง
ไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง หาคลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่ง
เถาก็มี
เฒ่ากับน้ำก็มีพี่น้องมีเฒ่ามีหนุ่ม
เถามีนม เล่มไปหมองละดอกละได้ไปพี่น้องเอ้ย
ส่วนนี้เป็นงานเล่มไปเรื่อยล่ะพี่น้อง
ดอกนึง คนละครึ่ง สมัยคนละครึ่ง
แข็งดีได้ล่ะพี่น้อง
งามอยู่หลังเพิ่นก็งาม อ่าอีกดอกพี่น้อง
เรื่อยๆล่ะพี่น้องเรื่อยๆรุ่นน้ำกันยาวๆสิได้เต็มตาบ่นอมื้อนี้
ของละดอกสองดอก ดอกพี่น้อง เห็ดขาวดิน ดอกน้อยเพิ่น เล่มไปเล่มมองละดอกสองดอกพี่น้องเฮ็ดช่วงเล่ม งามงามพี่น้องดอกหนึ่ง เฮ็ดดอกพี่น้อง เอามา
หมานหมานหมานพี่น้องหมาน
เฮ็ดผึ่งดำ
เฮ็ดเผิงดำเฮ็ดเผิงดำพี่น้องนี่
กำลังงามงามเลยเนาะพ่อเตย
งามงามกะสิว่าเช้าออกผัดยังยังมีน้อยๆกะติอยู่พี่น้อง
ออก ออกแล้วเนาะมันบ่เศร้าเดินออกไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆเฮ็ดทานพี่น้อง
เฮ็ดทานเฮ็ดทาน
ทานเลือดเนาะ ตัวนี้บ่แม่นทานใหญ่
ทานเลือกพี่น้อง
กำลังงาม
กำลังบานกับบานแข็งๆอยู่พี่น้อง
อืมกำลังงามแล้วนะ ทานเลือด นี่ทางผีกระแมนเมื่อทางนี้มันบาน
งามงาม
นี่ให้พี่น้องเบิ่งก้อนดอกบานมันนี่พี่น้องแมนเมื่ออโลด
มา
มันบาน เก็บเอาดอกงามมัน
หาเลือกเอาดอกแข็งๆงามๆมันพี่น้อง
เพิ่นสิเป็นทรงนี่แหละพี่น้องทานเลือด มันคือทานใหญ่ ทานใหญ่กับอีกแนวหนึ่ง นี่ก็แมน บานแห้งบ่ พ่อเอาอยู่บ่ เออตัวนี้บ่เอา
มามา
หาดอกตูมมัน
หาดอกตูมๆพี่น้อง
ดอกงาม
เอาดอกงาม
ก็ออกไปเรื่อยๆเฮ็ดทานก็ได้ หากยังออกกลุ่มบ่ใหญ่เนาะ
กุ้มน้อย
ดอกหนึ่งงามๆ อ้าวหมานอีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง เฮ็ด
หวานไปเท่าละดอกนี่พี่น้อง
เฮ็ดกอใหญ่
เฮ็ดกอ ผู้แข็งดี
โอ้ยขา
ขาขาพี่น้องขา ว้า
โอ้ย
ปาดก็บ่อยากเข้าเลยพี่น้องเพิ่นนี่แข็งแฮง
โอ้ยเป็นตะแกรงหวานเนาะ
เท่านั้น
นั่นละพี่น้องบ้าน
หมันแต่นี้เด้อพี่น้อง นี่เผิงขาลายเผิงเลือดนั่นล่ะพี่น้อง
จุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งพี่น้อง
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง กลุ่มห้าหกดอกล่ะพี่น้อง
กลุ่มห้าหกดอกอยู่ทั้งพี่สองพี่
เล่มไปเรื่อยล่ะพี่น้องมันสิหมานไปเรื่อยละ
คอยซองคอยเล่ม
รุ่นน้ำกันยาวๆมันสิเต็มตาบ่พอเตยมื้อนี้ แต่ละมื้อ
มีแต่เฮ็ดงามเด้อพี่น้องมื้อนี้
แต่ละมื้อรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แน่
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
ให้ฝากให้กำลัง ใจพ่อเตยแม่เตย
เลาะซองไปเรื่อยละพี่น้องน้ำอุ้มน้ำหยังเฮ็ดหายากพี่น้อง มันมันพี่น้องเฮ็ดไข่ดงพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ปิ่งปนหอมเถอะเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดขอไข่ดง งามงามพี่น้อง ก้อนหนาแหงพี่น้องบ้านนี่
แล้วก็หน้าแห้ง
ยังงามอยู่ ดอกนึง อืมเริ่มมีในตาแล้วล่ะพี่น้อง
ไปป้าเรื่อยๆนะพี่น้อง
มือได้ว่าสิปองแรงก็ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเล่มไป มาบ้านนี้เฮ้ยเอ้ย ตรงนี้เฮ็ดลังเหลคือมีดอกเดียว
เฮ็ด เฮ็ดนางแหล่ดอกเดียวพี่น้องมางามแท้บาด
ลังเหลนาเหลล่ะพี่น้อง
หมู่เพิ่นไปอยู่ไสน้อบาด
เฮ็ด
งามแฮง
เพิ่นนี่บ่สิขึ้นมาหึ
บ่ฮู้แหล้วล่ะ
ซอแววเห็นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นดอกหนึ่งเฮ็ดหน้าแหล่ลังแหล่ล่ะพี่น้อง อืมเห็ดแดงนะพี่น้องเห็ดดอกพี่น้อง กำลังงามงามพี่น้อง เก็บไปเรื่อยพี่น้องเลาะไปเรื่อย มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ออกในโพนพี่น้อง ดอกงามงาม อีกดอกพี่น้อง เห็ดดอกกำลังเห็นออกพี่น้องปลาที่สองของมือนี่ เขาปลาที่สองล่ะพี่น้อง อ่า มองละดอกสองดอกไปพี่น้องโอ้ยตัวนี้ เพิ่นกินขาเจ้าของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเอาขาไปเบิดแล้ว มามามาเท่าบ้านนี่ มาพอกลุ่มนะเด้อบ้านนี่ เท่าเอ้ย
เฮ็ดยัง
เฮ็ดเผิงดำงามงามมามามาเก็บนี่ มาพอกลุ่มละพี่น้อง
งานมันจะมีที่พอเตยดอกพี่น้อง
ตัวนั้นเพิ่นกินขา
โอ้ตัวนี้เพิ่นกินขายังงามอยู่พี่น้อง
งามงามพี่น้องเอ้ย
ว้ายมันจะมีที่พอเตยดอกยังวะ
โอ้ยมาขอเฮ็ดโมหนึ่งกลุ่มหนึ่งพี่น้อง
มาเพื่อเอาเฮ็ดเผิงดำพี่น้อง
สามสี่ห้าหกเจ็ดดอกคนเด้อนี่ เจ็ดดอกคนเด้อจุ่มนี่ อ้าวยังมีหมานยังพอกลุ่มอยู่มาสวยๆพี่น้องเลาะอยู่ป่า ทางตลาดเฮ็ดบาน
ปลาสองเด้อพี่น้องปลาสอง
ก็ย่ายมองป่าที่สอง ปิดอันค้าเพิ่นไหวน้ำนี่ ยุ่งไปพ่อยุ่งพี่น้อง ที่มันยุ่งกัด
มาพี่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 
อืม มีอีกอยู่ หมานไปเรื่อยพี่น้อง เก็บไปเก็บมาเลาะไปเลาะมาก็ว่าเฮ็ดบ่ออกก็ยังได้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง
แล้ว ได้เก็บอยู่พี่น้อง เจ้าของมันกัดพับให้ตัวนี้
ยังได้เก็บ อืม
โอ้ยแข็งอยู่เพิ่นกินเครื่องนึงพี่น้องแบ่งกัน
อ้าว แบ่งกันคนละครึ่งทั้งใดอีก
พี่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 เท้าพี่
ใส่คือจังมีดอกหน่อยนี่ในดากเก่านี่ในเงาใหม่เด้อเห็นว่าดอกหน่อยก็งามอยู่เด้อ
ไหนน่ะโอ้นี่บ่
เนี่ยเห็นอยู่
ดอกน้อยๆพี่น้อง เจ้าของมันกัดอีกแล้วประจังงองแงกงองแงกอยู่นี่
งามอยู่งาม น่ะเออ
เจ้าของมัน
มันเฮ็ดอึด
เฮ็ดอึดพี่น้องแบ่งกันกิน
เพิ่นก็หิวเพราะเพิ่นเนาะ
พี่พี่ทั้งพี่
ทางใดอีกโอ้ดอกงามแห้งบาน
ดอกนี้งามพี่น้องดอกนี้งาม
เอ้ยมาขอเฮ็ดโมอยู่พี่น้องบาน ว่าแต่สิบ่ทัน
พ่อหมูนะเพิ่นจะเกลือแน่พี่น้อง
ว่าแต่สิบ่ทันเพิ่นพี่น้องเฮ็ดผึ่งดำโอ้ยเอามาโซ่แน่ดอกนี่
นี่เพิ่งดำ
เอ้ยบ่มีหยังกินเนาะ
เออ บ่มีหยังกินเลยตัวนี้
งามแห้งพี่น้อง
งามงามงามพี่น้องงาม
อ้าวมีมาในกระตาแหละพี่น้องมีแต่เฮ็ดลักๆมีแต่เฮ็ดลักๆบานนี่
กระตาก็เริ่มเห็นแล้วล่ะ
มานละเลาะไปเรื่อยละพี่น้องน้ำปลานี่ พอเตยสิผ้ามานอีกบ่ เฮ็ดทานกับบ้านเบิดพี่น้อง เฮ็ดทาน เมเตยบ่ได้มาหอดพี่น้องเมื่อวานนี่ บ้านเบิดอโลด เฮ็ดทานใหญ่พี่น้องเฮ็ดทานใหญ่ เอาบ่ได้เลยพี่น้องหาดอกตูมมัน อ้าวเฮ็ดดอกพี่น้อง เฮ็ดดอกงามงามยังได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องนี่ป่าบักหมี่ มื้อนี้เห็นเฮ็ดดอกเฮ็ดผึ่งดำอยู่พี่น้อง ได้เก็บได้เล่มมื้อนี้พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามงาม เฮ็ดดอก เอาพี่น้อง
ล้างแหล่พี่น้องล้างแหล่
เฮ็ดลังแหล่ดอกหนึ่งพี่น้อง
แข็งแข็งเลยพี่น้อง
แม่เตยก็ได้เก็บอยู่เด้อบางหันสองดอกบ่ได้ลงคลิป เพิ่นนี่บ่สิออกนี่เนาะ เบิ่งเบิ่งอีกเบิ่งจักมือสองมือเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิออกต่อไปบ่เฮ็ดหลังแหล่พี่น้องกำลังเห็น มามาวันนี้เฮ้ยเอิ้นเก็บเห็ดผึ่งบักว่าบัดนี้
นั่นล่ะว้าย
งามงาม
งามงาม อืมงามงามพี่น้องงาม
ใส่นอหมู่เพิ่นบัดนี้เนาะ
เนี่ยมหาหมู่เพิ่นอยู่แก่ใดบาด
อ้าวมานมานพี่น้อง
หมานหมานพี่น้องเอ้ย
เห็ดผึ่งเลือดพี่น้อง
ถึงเลือด ว่าหันพี่น้องเพิ่นก็ชื่อน้ำกันเลยสรุปคลิปเลยพี่น้องเอ้ยอันเริ่มต้นใหม่เด้อบาด
ออกจากป่าเฮ็ดแล้วพี่น้องบาดนี้มาหาสอนหวกเมื่อแกงเที่ยงก่อนพี่น้องให้พ่อเตยและบันเป็นผู้สอน หาอาหารเที่ยงพี่น้อง ซ้ำเฮ็ดบ่ทันออกหลายพี่น้อง หาไปแกงเที่ยง
มาหาขอเตยรับบทตลอดนะพี่น้อง
ส <laughs> รับบทตัว สอนหวกใส่กระตาหน่อยพี่น้องได้หลายเติบแล้ว
มันพ่อเตยตลอดหลังงานนั่นนะ
พอได้กินเที่ยงอยู่พี่น้อง <laughs> เห็นหวกหลายก็สอนหวกตัว
อาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ย พูด อ้าว เอาวัตถุอย่างเลยพี่น้อง
ถึงแมงกะโสแมงละง่ำเนาะ ฟังเสียงเศร้าพี่น้อง
งาน งานเขาพ่อเตยอยู่เรื่อยละของหนักๆนี่
ฟังเสียงเศร้าอยู่ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ เมื่อยแห้ง
ย่างหาเห็ดกับพ่อแห้งเนาะพี่น้อง
หัวกบหัวเขียดตะปาดพี่น้อง แมงละง่ำแมงกะโซ อาหารเที่ยงแซ่บๆพี่น้อง อยากมาสอนหลายมือละค่าแต่นำแต่เฮ็ด
หาขมุกถ่ายเด้อเด้อ
ผู้ขมกหลายแห่งเด้อป่านี่ บ่ต้องหายาก เป็นดงขมกเลยพี่น้อง อยู่ไกลๆนี่ มาพี่ละทั้งรอวัดปูพี่พี่น้องมาสอน
ออกจากป่าเห็ดกับมาหาอาหารเที่ยงพี่น้องช่วงนี้เห็ดบ่หลาย
เฮ็ดออกกันก็ออกไปเรื่อยพี่น้องแต่ว่าหากออกบ่ทันหลาย พอได้เก็บได้เล่มไปอยู่พี่น้อง แล้วแต่ผู้สิไปตำเอา
มื้อนี้ขออาหารเที่ยงหวกพี่น้อง
ขอหวกเมื่อแกงแสบๆจักบาทก่อนพี่น้องมื้อนี้
ซ้ำเห็ดบ่หลาย
ให้นำหวกก่อนจักมือ เห็ดกระได โอ้ยเลยเครื่องตาอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้กะหมานอยู่ พอได้เก็บได้เล่มอยู่หัก เปลี่ยนรูปแบบใหม่ มาหาอาหารบานนี่ เฮ้ยจิเป็นยุงหลาย มาหาอาหารเที่ยงพี่น้อง พอได้แกงแล้วล่ะพี่น้องบานนี่ มันมัน ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สรุปคลิปเนาะค่ะเนาะสำหรับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็เห็ดผึ้งดำก็กำลังเห็นไปเรื่อยพี่น้อง เห็ดหลังแหล่กำลังเห็นสี่ห้าดอกพี่น้อง แต่ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะอีกจักสองสามมื้อบ่จักเห็ดหลังแหล่เพิ่นสิโผล่ เห็ดผึ้งดำก็กำลังงามๆพี่น้อง ได้ไปเรื่อย เห็ดกำลังเริ่มเห็นขึ้นมาแหน่หลายๆอย่างเห็ดหลายๆอย่างหลายๆแนวพี่น้อง สำหรับนักล่าเห็ดมื้อนี้ก็หมานอยู่พี่น้องหักบ่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ หักบ่เท่าใด กะโศกกะหมานได้เก็บมาคูหม่องคูบอนพี่น้องเขาสองหม่องสามหม่องละพี่น้องกะพอกะหมานอยู่กะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนี่เด้อจ้า ก็ขอสวัสดีค่ะ